สวัสดีครับ สวัสดีแฟนรายการปั๊มโต้ง Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สวนยางครับ อ่าเรากำลังขับรถขึ้นไปบนสวนยางเนาะ เพราะว่าตอนนี้เรามีโปรแกรมมาเอาไม้ไผ่นะครับ สำหรับไม้ไผ่นะครับ เราจะเอาไปทำ อ่าร้านขายพิซซ่านะครับ ซึ่ง อ่าเราจะทำแบบ modern modern สไตล์นานาเนาะ นานานี่ก็คือทุ่งนานะครับนะนั่นในโซเฟอร์โซเฟอร์ของเรา วันนี้พานำทีมนะครับ พานำทีมมาเอาไม้ไผ่เพื่อไปสร้างร้านค้าของเรานะครับ สำหรับไม้ไผ่นะครับ บ้านผมส่วนมากก็จะฮ้องว่าไม้สีสุกนะครับ แต่บ่ฮู้ว่าที่นี่เปิ้นฮ้องว่าไม้ไผ่เฉยๆอะเนาะ นี่ อยากเข้ากล้องพู้นนะ อันนี้ปลามันครับ มันที่เราก็ปลูกไว้เหมือนกัน แต่เป็นเพียงไร่เล็กๆเนาะ พี่น้องน่าจะแปลกใจนะครับว่าทำไม พวกเรามาเอาไม้ไผ่แถวนี้นะครับ ซึ่งแต่ก่อนหน้าที่จะเป็นป่ามันนะครับ เคยเป็น ไร่ไร่ถั่วนะครับ ไร่ถั่วฝักยาวมาก่อน ซึ่งน้องชายนะครับเป็นคนทำไว้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยโละ ไร่ถั่วฝักยาว สวนถั่วฝักยาวนะครับ ก็เลยเอามาทำเป็นไร่มัน ส่วน อุปกรณ์หรือว่า วัสดุที่เหลือนะครับ เราก็เลยเอามา รีโนเวทหรือว่า อะแดปใหม่นะครับ ซึ่งไปเห็นแล้วก็เกิดไอเดียการ สร้าง ร้านที่แบบรู้สึกแบบให้ความเป็นธรรมชาตินะครับ ก็คือกับไม้ไผ่มาทำส่วนประกอบของร้านพิซซ่าของเรานะครับ นี่ตามที่บอกแล้วนะครับว่าส่วนประกอบของร้านพิซซ่าของเราก็คือจะเป็นออก modern modern ออกนาๆหน่อยนะครับ โดยเป็นไม้ไผ่จากธรรมชาตินะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ